สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวานอ้อนไปเจอผ้าไหมผืนหนึ่งลายสวยแปลกตามากเลยค่ะ อ้อนก็เลยไปถามยายว่า ยาย ผ้าอีหยังนี่ ยายก็ตอบกลับมาว่า โอ้ผ้าไหมสาเกต แล้วอ้อนก็ถามต่อว่า เอ้า เป็นหยังลายมันคืองามบ่คือหมู่ มันเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเฮามีแต่ในร้อยเอ็ดเท่านั้นละแต่อ้อนก็ยังสงสัยนะคะ ว่าทำไมผ้าไหมสาเกตถึงเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และอ้อนก็จะไปหาคำตอบให้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนอ้อนไม่ได้ไปคนเดียวอ้อนมีเพื่อนไปด้วย ช้อนชัย เล่าเรื่องผ้าไหมสาเกตให้ฟังหน่อยสิ
ผ้าไหมอะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้จักเลย
เอ้า จะไปด้วยเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาชอนชัยก็กินกินนอนนอนโตโตอยู่ในกระด้งเนี่ย ไม่รู้อะไรหรอก
อืม งั้นไปถามยายอีกรอบกันเถอะ
เย่เย่
ยายจ๋า ยายได้ผ้าไหมสาเกตมาแต่ไสอะ
ยายซื้อมาจากศูนย์โอท็อปร้อยเอ็ด
ไปจังไหนเนาะ
นี่เด้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนมากจะมีคนมาซื้อผ้าไหมในช่วงไหนครับ
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อผ้าไหมที่โอท็อป ส่วนมากจะเข้ามาช่วงงานเกษียณ งานขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็เทศกาลปีใหม่ กลุ่มอาชีพอื่น ๆ เขาจะนำมาทำเป็นกระเป๋า แจกันดอกไม้ แล้วก็โคมไฟได้ค่ะ
แล้วที่โอท็อปรับผ้าไหมสาเกตมาจากไหนบ้างครับ
ส่วนมากโอท็อปจะรับจากบ้านหวายหลึมค่ะ
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูสิขอสอบถามเรื่องผ้าไหมสาเกตแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะ
เฮ็ดแต่ พ.ศ. สี่สิบสี่ค่ะ มันมีรายได้เสริม หลังจากการเฮ็ดนานั่นล่ะจ้า พอพ่อแม่บ้านเรามีรายได้ต่อไป
ลายของผ้าไหมสาเกตนี่มันคือมีห้าลายในผืนเดียวกันค่ะ
ตอนแรกมันก็บ่มีห้าลายดอกจ้า มันสิมีผืนไผผืนมัน เพิ่นก็เลยมาปรึกษากันว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้เอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นเลยว่าเราต้องจับลายมาใส่กัน มันจั่งสิงาม จั่งสิเป็นเอกลักษณ์ได้ขึ้นมา
แต่ละลายนี่มีความหมายพร้อมแม่นบ่คะ
มีความหมายพร้อมจ้ะ แต่ว่ายายจื่อบ่ได้เด้อ คันเพิ่นถามก็บอกเพิ่นอ่านเบิ่งเลย แล้วก็เว้าโลด
และออนก็ไปอ่านมาค่ะ ได้ความว่าผ้าไหมลายสาเกตเป็นผ้าไหมที่มีลายโบราณ ประกอบด้วยลายมงคลที่มีความละเอียด ห้า ลายดังนี้ หนึ่ง โคมเจ็ก บ่งบอกถึงความเพิ่มพูนผลผลิตทางการเกษตร มีความสดใสในชีวิตเสมือนโคมไฟ ส่องสว่างสู่ความรุ่งเรือง สอง หมากจับ พืชชนิดหนึ่งในตระกูลดอกหญ้า สื่อความหมายถึงผู้ที่มาเยือน เมื่อใครได้มาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็จะเกิดความประทับใจไม่รู้ลืม สาม นาคน้อย ลายนาคพ่นน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ให้ความชุ่มชื้นกับท้องไร่ท้องนา สี่ ค้ำเผา ลายเส้นตรงบ่งบอกถึงความซื่อตรง มุ่งมั่น ความยั่งยืนแห่งมิตรภาพ ห้า ของเอี้ย มีลักษณะเหมือนสายน้ำที่เอื้ออำนวยต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่เดิม ลายเหล่านี้จะอยู่ตามผ้าไหมของอำเภอต่างๆ และจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รวบรวมลายผ้าโบราณเหล่านี้มาทอในผืนเดียวกัน และประกาศให้เป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เรียกว่าผ้าไหมสาเกตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
นี่อ้อนมองอะไรอ่ะ
โอ๊ย ชอนชัยจะเรียกทำไมเนี่ย
ก็เห็นยิ้มอยู่คนเดียวนี่
ก็อ้อนอ่ะกำลังคิดว่าอ้อนได้ใส่ชุดผ้าไหมสวยๆอยู่นะสิ
ทำไมอ้อนถึงชอบผ้าไหมนักล่ะ
อ้อนก็ชอบภูมิปัญญาชาวบ้านไง คิดได้ยังไงอ่ะ เอาเส้นไหมมามัดมัด เอาไปย้อม แล้วพอนำมาทอนะ ก็เกิดเป็นผ้าไหมที่มีลวดลายสวยงาม แบบผ้าไหมสาเกตไง
ว่าแต่พาชอนชัยมาด้วยทำไมทั้งวันเนี่ย
ก็เพราะว่าชอนชัยอ่ะเป็นหัวใจสำคัญในการทำผ้าไหมยังไงล่ะ พ่อใหญ่ของนอนอย่างชอนชัยตอนเป็นดักแด้ไง ที่ชาวบ้านเอามาทำผ้าไหมอ่ะ นอกจากนั้นยังมีการเอาลายผ้าไหมไปประยุกต์ใช้กับสิ่งต่างๆของชาวร้อยเอ็ด สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี ไม่ล้าสมัยด้วยนะ ทั้งสวยงามและก็สร้างคุณค่าให้กับคนไทยได้อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันเลยล่ะ
โห ดีจังเลย ตอนนี้ชอนชัยหิวแล้วล่ะ ชอนชัยขอตัวไปกินใบหม่อนก่อนนะอ้อน
โอเคบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะชอนชัย
บ๊ายบาย